แชร์ข่าวเล่าเรื่อง สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะ สิบสี่ กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เราจะมาอัปเดตข่าวจากเพจ Facebook กรมประชาสัมพันธ์นะคะ โดยได้อัปเดตว่าฤดูร้อนปีที่แล้วร้อนแค่ไหน ปีนี้ร้อนมากกว่าเดิม โดยจะเริ่มปลายเดือนกุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ที่สำคัญ ห้า จังหวัดต่อไปนี้ จะร้อนที่สุดในประเทศไทยโดยอุณหภูมิสูงสุดตั้งแต่ สี่สิบสี่ องศาเซลเซียสนะคะ เช่นเคยนะคะ ก่อนไปเช็คอุณหภูมิกัน อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กดติดตามแชร์ข่าวเล่าเรื่องเพื่ออัปเดตข่าวสารใหม่ๆด้วยกันที่นี่ทุกวันนะคะ อากาศเริ่มร้อนแล้วนะคะ เรามาอัปเดต ห้า จังหวัดในประเทศไทยว่ามีจังหวัดไหนบ้างที่ร้อนที่สุดในปีนี้ โดยกรมอุตุนิยมวิทยาออกประกาศ คาดหมายลักษณะอากาศช่วงฤดูร้อนของประเทศไทยปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ช่วงปลายเดือนกุมภาพันธ์ถึงปลายเดือนพฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด โดยได้ระบุว่าฤดูร้อนประเทศไทยปีนี้คาดว่าจะเริ่มประมาณต้นสัปดาห์ที่ สี่ ของเดือนกุมภาพันธ์ และสำหรับ ห้า จังหวัดที่ร้อนที่สุดนะคะ ประกอบด้วย จังหวัดแม่ฮ่องสอน อุตรดิตถ์ สุโขทัย ตาก และอุดรธานี โดยอุณหภูมิสูงสุดตั้งแต่ สี่สิบสี่ องศาเซลเซียส สำหรับอุณหภูมิสูงสุดเฉลี่ยประเทศไทยตอนบน สามสิบหกถึงสามสิบเจ็ด องศาเซลเซียส ซึ่งจะสูงกว่าปกติ หนึ่งถึงหนึ่งจุดห้า องศาเซลเซียส ค่าปกติอยู่ที่ สามสิบห้าจุดสี่ องศาเซลเซียส และจะสูงกว่าปีที่ผ่านมาช่วงฤดูร้อนปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก อุณหภูมิสูงสุดเฉลี่ย สามสิบห้าจุดแปด องศาเซลเซียส ส่วนปริมาณฝนรวมเฉลี่ยจะน้อยกว่าค่าปกติร้อยละสามสิบนะคะ อัปเดตความร้อนที่สุดกับ ห้า จังหวัดในปีนี้ เตรียมตัวรับอากาศที่จะร้อนขึ้นนะคะ อัปเดต สิบสี่ กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด